อกกลัดหนองเพราะใจที่ปองรัก จิตเกินหักเพราะรักดังไฟสวง ร้อนเร่าแผดเผาอยู่ในซวง กระสันหน่วงเพราะรักที่ปักใจ เถาไอ้แสนอยากจะร้องให้ลุ่นทุ่งสะเทือนแคว เหตุใด แม่หญิงฉุยฉาย คนงามที่คุณพระนายของเขาตกหลุมรัก ตั้งแต่สบตาคราแรกถึงได้กลายเป็นผู้ชายไปเสียได้ คุณพระนายหนุ่มนึกหักใจ เหตุไฉนรักแรกของเขาถึงเป็นแบบนี้ หากยิ่งห้ามรักเขายิ่งปักใจใฝ่หา แม้นแก้วตาคนนั้นจักเป็นชาย แต่เขาก็มอบหัวใจให้ไปเสียแล้ว ถ้าเรียกเขาว่าแม่หญิงฉุยฉายอีกคำแล้วก็ เขาจะตีเสียให้หัวแบ๊ะ แก้วตานึกเข็นเขี้ยวคนตัวโตที่ยืนทำตาโศกอย่างไม่ชอบใจ หากแล้วก็ต้องหวั่นไหวเพราะหัวใจมั่นดวงนั้น มั่นในรักแม้นเจ็บปวดก็ยังรัก รักมั่นผูกพันลึกซึ้ง หากไร้ซึ่งวาสนา รักมั่นเพียงเธอชั่วดินฟ้า ไม่คลายคราผูกพันแม้สิ้นใจ แม้ภพชาติที่แล้ว ทั้งเขาและคุณพระนายจะไม่ได้ครองคู่กัน แต่ในภพชาตินี้ เมื่อมีโอกาสได้รักและดูแลกัน ถึงจะเป็นเพียงช่วงเวลาน้อยนิด แก้วตาก็ยังขอบคุณสวรรค์เบื้องบน ที่ทำให้เขาทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แม้สุดท้ายต้องพลัดพรากเขาก็ยังดีใจ ดีใจที่ได้รัก ติดตามได้ใน อสงไขย อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ